นางทำการทะเลาะกับแม่ผัวอย่างนั้นแล้วพูดกับสามีว่าดิฉันไม่อาจจะอยู่ในเรือนหลังเดียวกับมารดาผู้กาลกินีเห็นป่านนี้ได้ขอนายจงให้มารดานั้นอยู่เสียภายนอกเถิด เขาพูดว่านางผู้เจริญหล่อนยังรุ่นสาวไปในที่ใดที่หนึ่งแล้วก็อาจเป็นอยู่ได้ก่อน ส่วนมารดาของฉันทุพพลภาพฉันเท่านั้นเป็นที่พึ่งของมารดานั้น หล่อนจงออกไปสู่สกุลของตนเถิดนางคิดว่าถ้าเราจะไปสู่สกุลอยู่เป็นหญิงม่ายจักประสบทุกข์ ดังนี้แล้วกลัวไม่ไปตั้งใจปรนนิบัติให้แม่ผัวชอบใจโดยในก่อนนั่นแล ภายหลังวันหนึ่งอุบาสกไปสู่พระเชตวันเพื่อฟังธรรมถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งอยู่ณที่ควรสวนข้างหนึ่ง อันพระศาสดาตรัสถามว่าอุบาสกเธอไม่ประมาทในบุญญกรรมบำเพ็ญกรรมคือการบำรุงมารดาบิดาอยู่หรือ กราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วกราบทูลเรื่องทั้งหมด พระศาสดาตรัสว่าอุบาสกเธอไม่เชื่อคำของสตรีในการบัดนี้เท่านั้นแต่ในการก่อนเธอคร่ามา ของเธอออกไปเพราะคำของสตรีนั้นแล้วได้อาศัยเราจึงนำมารดานั้นกลับสู่เรือนปรนนิบัติอีกดังนี้แล้วตรัส กัจจานีชาดกในอัตตกนิบาต ประกาศสัจจะทั้งหลายแล้วในเวลาจบสัจจะอุบาสกได้เป็นพระโสดาบันเรื่องอุบาสกผู้เลี้ยงมารดาจบ ในอดีตกาลบุรุษคนหนึ่งในกรุงพาราณสีเมื่อบิดาตายแล้วมีมารดาเป็นดังเทพยดาปรนนิบัติมารดาชื่อว่ากัจจานีโดยในดังกล่าวแล้วนั่นแล เรื่องทั้งหมดก็เหมือนเรื่องที่กล่าวแล้วครั้งนั้นบุรุษนั้นเชื่อคำของภรรยาพูดกับมารดาว่า แม่ออกไปจากที่นี้จงอยู่ในที่ตามที่ชอบใจเถิดนางร้องไห้พลางออกไปอาศัยสกุลมั่งคั่งสกุลหนึ่ง ทำการรับจ้างเลี้ยงชีวิตโดยลำบากก็ในเวลาที่นางออกไปแล้ว ลูกสะใภ้มีครรภ์ต่อมาก็คลอดบุตรพูดกับสามีว่า เมื่อมารดาของนายอยู่ในเรือนดิฉันไม่ได้บุตรบัดนี้ดิฉันได้บุตรแล้วด้วยเหตุนี้นายจงทราบว่ามารดาของนายนั้นเป็นกาลกินี ฝ่ายนางกัจจานีได้ยินว่าข่าวว่าในเวลาที่เราถูกฆ่าออกจากเรือนแล้วลูกสะใภ้ได้บุตรจึงคิดว่า ธรรมคือความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และธรรมคือความสุจริตสามในโลกนี้จักเป็นธรรมตายแล้วแน่แท้ เพราะถ้าธรรมไม่พึงตายไซคนโบยฆ่ามารดาออกไปแล้วก็ไม่พึงได้บุตรไม่พึงอยู่เป็นสุข เราจักให้มาตกภัตแก่ธรรมดังนี้แล้วไปสู่ป่าช้าเอาศีรษะมนุษย์สามศีรษะทำก้อนเส้าติดไฟเริ่มสาวข้าวสาร ในขณะนั้นเองท้าวสักกะเทวราชทรงตรวจดูโลกเห็นนางกัจจานีนั้นประสบทุกข์ประสงค์จะให้มาตกภัตแก่ธรรม ด้วยความสำคัญว่าธรรมตายแล้วจึงจำแลงเพศเป็นพราหมณ์เข้าไปหานางด้วยตรัสว่าธรรมไม่ตาย สถิตอยู่ในอากาศตรัสว่ากัจจานีอย่ากลัวเลย บุตรหลานและลูกสะใภ้ของท่านจักพาท่านกลับไปด้วยอานุภาพของเราแล้วเสด็จไปสู่สถานของพระองค์นั่นแล ชนทั้งสามมีบุตรเป็นต้นแม้เหล่านั้นหวนระลึกถึงคุณของมารดา นางกัจจานีนั้นด้วยอานุภาพท้าวสักกะ จึงเดินทางสายไปสู่ป่าช้าพบนางในระหว่างทางจึงหมอบลงแทบเท้าทั้งสอง ให้นางอดโทษแล้วนำมาสู่เรือนตั้งแต่นั้นอยู่ร่วมกันโดยความเคารพพร้อมเพรียงกัน เรื่องนางกัจจานีจบ ในอดีตการดาบสพี่น้องสองรูปคือผู้พี่ชื่อว่าโสนบัณฑิตผู้น้องชื่อว่านันทบัณฑิตเลี้ยงมารดาบิดาอยู่ในหิมวันตประเทศ บรรดาดาบสสองรูปนั้นดาบสผู้พี่ไปแม้สู่ที่ไกลได้เพราะอภิญญาห้า นำผลไม้มีรสอร่อยมาให้มารดาบิดาภายหลัง ส่วนดาบสผู้น้องนำผลไม้อย่างใดอย่างหนึ่งในที่ใกล้มาให้ก่อนดาบสผู้น้องนั้นแม้ถูกดาบสผู้พี่กล่าวว่าอย่าทำอย่างนั้นก็ไม่เชื่อฟัง ลำดับนั้นดาบสผู้พี่กล่าวว่านันทะเธออันไกลๆไม่ควรสั่งสอน ไม่ทำตามคำของบัณฑิตทั้งหลายธรรมดามารดาบิดาเป็นภาระของพี่ พี่ผู้เดียวจากปรนิบัติของมารดาบิดาเท่านั้นเธออย่าอยู่ในที่นี้จงไปเสียในที่อื่นนันทดาบสไม่อาจดำรงอยู่ได้ เข้าสู่บรรณศาลาของตนแล้วเพ่งกสิณทำฌานและอภิญญาให้บังเกิดได้ในวันนั้นเองแล้วคิดว่า เราจักพาพระราชา แล้ว เข้าไปเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่ามโนชะด้วยฤทธิ์ทูลว่ามหาบพิตรอาตมาภาพจักยึดราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้นด้วยกำลังของตน แล้วถวายแด่พระองค์ขอเชิญพระองค์เสด็จไปในวันนี้ทีเดียวพระราชา พระราชาได้ทรงทำอย่างนั้นถ้าความร้อนมีแก่กองทัพนันทดาบสก็ทำร่มแล้วให้ยืนให้เย็นเมื่อฝนตกก็ไม่ให้ฝนรั่วรดเบื้องบน ห้ามได้ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งลมทั้งสิ่งกีดขวางเมื่อมีตอเป็นต้นในหนทางให้หายไป ทำทางให้ราบเรียบเหมือนมณฑลกสิณนันทดาบสนั้นลาดแผ่นหนังในอวกาศแล้วนั่งอันกองทัพแวดล้อมแล้วไปสู่แคว้นโกศลก่อนส่งทูตไปว่า พระเจ้าโกศลจะให้การรบแก่พวกเราหรือจะยอมอยู่ในอำนาจของพวกเราเล่า พระเจ้าโกศลกริ้วแล้วเสด็จออกเพื่อต่อยุทธนันทดาบสขึงหนังสือทำให้ใหญ่ในระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่าย รับลูกศรที่เขายิงมาแล้วมาแล้วบรรดานักรบเหล่านั้นแม้คนหนึ่งชื่อว่าถูกยิงด้วยธนูไม่มีเลย นักรบเหล่านั้นมีลูกศรสิ้นแล้วก็หมดอุตสาหะได้ยืนเฉยอยู่ นันทดาบสทูลพระเจ้าโกศลว่าพระองค์อย่าทรงกลัวพระราชสมบัติของพระองค์จักเป็นของพระองค์อย่างเดิมแต่ขอพระองค์จงอยู่ในอำนาจของพระเจ้ามโนชะอย่างเดียวฝ่ายพระเจ้าโกศลนั้นทราบรับทราบแล้วแวดล้อมพระ พระเจ้ากรุงพาราณสีได้เสด็จไปยังแคว้นอังคะ โดยในนี้สิ้นเวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวันนันทดาบสจึงยึดเอาราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้นถวายแด่พระเจ้ามโนชะ ได้ทรงทำพระเจ้ามโนชะนั้นให้เป็นหัวหน้าแห่งพระราชาหนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์แล้วพาพระราชาเหล่านั้นทั้งหมดมาสู่สำนักของดาบสผู้พี่ ให้ดาบสผู้พี่นั้นอดโทษแล้วขอการเลี้ยงมารดาบิดาแม้พระโพธิสัตว์มีจิตยินดีแล้วพูดว่า บัดนี้พี่อดโทษแก่เธอเธอจักได้เพื่อปรน คนหนึ่งในมารดาบิดาทั้งสอง ลำดับนั้นมารดากล่าวกับพระโพธิสัตว์นั้นว่าพ่อโสนบัณฑิตน้องของพ่อจากไปนาน น้องของพ่อนั้นจงบำรุงแม่พ่อจงบำรุงบิดา พระโพธิสัตว์รับคำของมารดาแล้วพูดว่านันทะส่วนอันเจริญที่สุดอันเธอได้แล้วเธอเป็นผู้ไม่ประมาทในการปรนนิบัติดังนี้แล้วเพื่อจะประกาศคุณของมารดาได้กล่าวคาถาสองคาถาในโสนนันทชาดกว่า ฤาษีมารดาเป็นผู้เอ็นดูเป็นที่พึ่งให้น้ำนมแก่เราทั้งสองมาก่อน และเป็นมรรคาแห่งโลกสวรรค์มารดาย่อมเลือกเธอฤาษีมารดาให้นมมาก่อนเป็นผู้คุ้มครองผู้ประกอบบุญเป็นมรรคาแห่งโลกสวรรค์มารดาย่อมเลือกเธอ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอนุกัมปกาได้แก่ผู้มีหฤทัยอ่อนโยนสอง สองบทว่าปุเพรสาททีได้แก่ผู้ให้รสกล่าวคือน้ำนมแก่ตนมาก่อนทีเดียวบทว่าวรเตความว่ามารดาไม่ปรารถนาพี่ปรารถนาเธอคำว่าอิเสเป็นอาลปนะความว่านันทดาบทผู้เจริญ บทว่าโคตีแปลว่าผู้คุ้มครองบทว่าปุญญุปสันหิตาได้แก่ผู้เข้าไปอาศัยบุญคือผู้ให้บุญ บัดนี้พระโพธิสัตว์เมื่อจะแสดงความนี้แก่บริษัทพร้อมด้วยพระราชาว่าบุคคลเมื่อปฏิบัติผิดในมารดาบิดาย่อมประสบผลอันไม่น่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลนี้เมื่อปฏิบัติชอบในมารดาบิดา ย่อมประสบผลอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลนี้ดังนี้ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า คนที่เลี้ยงมารดามาแล้วโดยยากอย่างนี้ไม่ปรนนิบัติมารดาเขาประพฤติผิดในมารดาย่อมเข้าถึงนรก คนที่บิดาเลี้ยงมาแล้วโดยยากอย่างนี้ไม่ปรนนิบัติบิดาเขาประพฤติผิดในบิดาย่อมเข้าถึงนรก ข้าพเจ้าได้ฟังมาว่าแม้ทรัพย์ของผู้ปรารถนาทรัพย์ย่อมชิบหายบ้าง เขาไม่ปรนนิบัติมารดาย่อมประสบความลำบากบ้างเขาไม่ปรนนิบัติบิดาบ้างบัณฑิตผู้รู้แจ้งปรนนิบัติมารดาพึงได้สุขสามอย่างคือ ความเพลิดเพลินหนึ่งความบันเทิงหนึ่งความร่าเริงสนุกสนานทุกเมื่อหนึ่งปรนนิบัติบิดา ทำเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้คือการให้หนึ่ง การกล่าวคำเป็นที่รักหนึ่งการประพฤติประโยชน์ในโลกนี้หนึ่ง ความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมอในธรรมทั้งหลายในที่นั้นๆตามสมควรหนึ่งยังเป็นไปอยู่ในโลก ก็เหมือนเลี่ยมสลักรถที่กำลังแล่นไปถ้าทำเครื่องสังเคราะห์เหล่านี้ไม่พึงมีไส้ มารดาไม่พึงได้การนับถือหรือการบูชาเพราะเหตุแห่งบุตรหรือบิดาก็ไม่พึงได้การนับถือหรือการบูชาเพราะเหตุแห่งบุตรก็เพราะบัณฑิตทั้งหลายพิจารณาเห็นชอบซึ่งธรรมเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้อยู่ ฉะนั้นบัณฑิตเหล่านั้นจึงถึงความเป็นใหญ่และเป็นผู้อันปวงชนพึงสรรเสริญ อรรถกถาชาดกว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากิจฉาพโตความว่าผู้อันมารดาเลี้ยงแล้วคือประคับประคองแล้วโดยยาก คำว่ามิจฉาจริตวานะคือไม่ปรนิบัติมารดาบทว่าธนัมปิความว่าข้าพเจ้าได้ฟังมาว่าแม้ทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วของผู้ปรารถนาทรัพย์เมื่อเขาไม่ปรนิบัติมารดาย่อมชิบหาย บทว่ากิจฉังวาความว่าทรัพย์ย่อมชิบหายบ้างเขาย่อมประสบทุกข์บ้างด้วยประการฉนี้ สองบทว่าลัพพเมตังวิชานตาความว่าบัณฑิตปรนิบัติมารดาแล้วพึงได้สุขมีความเพลิดเพลินเป็นต้นในโลกนี้ ในและในเทวโลกนั่นอธิบายว่าผู้เช่นนั้นอาจได้สุขนั้น บทว่าทานันจะความว่าบุตรพึงให้แก่ให้ทานแก่มารดาบิดาพึงกล่าวคำอันเป็นที่รัก พึงประพฤติประโยชน์ด้วยสามารถช่วยกิจที่เกิดขึ้นและให้สำเร็จ พึงทำความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมอในธรรมคือความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ทั้งหลาย ด้วยความสะด้วยสามารถสามีจิกรรมมีการกราบไหว้เป็นต้นแก่มารดาบิดาผู้ไปในที่นั้น คือในท่ามกลางบริษัทหรือในที่ลับ ทำสามีจิกรรมทั้งหลายมีการกราบไหว้เป็นต้นในที่ลับแล้วจะไม่ต้องทำในบริษัทหาไม่ได้ ต้องเป็นผู้สม่ำเสมอในที่ทั้งปวง อรรถกถาสิกขาลสูตรว่าสองบทว่าตัตถะตัตถะคือในบุคคลนั้นๆบาทพระคาถาว่ารัตถัสสานีวะยายโตความว่าเมื่อลิ่มสลักมีอยู่รถก็แล่นไปได้เมื่อลิ่มสลักไม่มีรถก็ย่อมแล่นไปไม่ได้ฉันใด เมื่อทำเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้ยังมีอยู่โลกก็ยังเป็นไปได้เมื่อทำเครื่องสงเคราะห์เหล่านั้นไม่มีโลกก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น